เป็นไงวันนี้ นะโมพุทธายะ ความคิดคือกิเลสเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ความคิดเปรียบเสมือนงูพิษ รู้จักงูพิษไหมล่ะ ถ้าไป ตามไล่จับมันจับความคิด งูจับงู งูก็ฉกเราตอดเรากัดเรา บางทีพิษร้ายแรงอดตายได้ มาภาวนาเนี่ยคิดมาก ป่วย ป่วยแล้วก็ตาย เป็นบ้า ตะบะแตก ทำแตก นั่งลงก็เห็นแต่รูปเสียง อะไรเกิดขึ้นมาในใจนั่นนะ ความคิด มันคิดลึกๆ เหมือนคลื่นใต้น้ำ เรามองไม่เห็น เคยเห็นไหมล่ะคลื่นใต้น้ำ ฮะ นั่นนะมันถึงขนาดนั้นน่ะ คลื่นทะเลมันกระทบฝั่ง แล้วมันก็ไหลกลับคืนเป็นคลื่นไหลกลับคืน ท่านเรียกว่าคลื่นใต้น้ำ มองไม่เห็น แต่มัน <laughs> มาทำลาย ทำลายเราให้เป็นผีบ้า คลื่นใต้น้ำ ไม่มองไม่เห็น แต่ก็เป็นคลื่น ไปเหมือนกันฉิบหายวายวอด มันไม่ฟัง ไม่ฟังพระพุทธเจ้า ความคิดคือกิเลสเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ พอมีคนมาถามถ้าไม่คิด จะทำยังไงไม่ให้คิดคิดได้อยู่คิดจะฆ่าขันธ์ห้า เป็นมรรค ถ้าคิดจะไป นอนกับลูกกับผัว สึกไปเอาลูกเอาเมียอีก กินอาหารบำรุงกายอ้วนๆพี่ๆนั่นพระหรือแม่ชี ก็คิดไปเรื่องนั้นน่ะ อันนั้นเขาเรียกว่ากิเลสคิดไปอะไร คิดไปคิดมาก็ มาเข้า งาขาม หมด มาดับอยู่ตรงนั้น รู้จักงาขามไหมล่ะ ฮะ งาขามคืออะไร ฮะ โอ้ยพวกบ่รู้งาขามเนี่ย ผู้หญิงก็คิดไป อันนี้เหมือนกัน ธาตุสี่ขันธ์ห้าเหมือนกัน คิดไปคิดมา เข้า งาขาม ผู้ชายแล้วก็ ดับลง ชั่วคราวก็คิดอีก ผู้ชายคิดไปคิดมาก็ คิดไปเข้า งาขามผู้หญิง จบ อันนั้นเป็นกิเลส คิดอ้อมไปไกลๆพูดอ้อมให้เราหลงเงียนหลงห้อย โง่เขามาก มาลงใส่งามขาเขาวับเลย แม่ซี่ผู้นั้นคือเว่ามวนแท้ เลยล่ะ จังได้สิได้ถามอีกเนาะวนเวียนอยู่แล้วผ่า แปลงสัน คิดเขางามขาเขา คันกินหลายนอนหลาย ภาวนาบ่ได้ พระคือกัน เพราะว่าพระเฒ่าพระหนุ่มเป็นคือกัน กินหลายนอนหลาย โภชเนมัตตัญญุตา รู้จัก ประมาณในการบริโภค เห็นหลายกินหลายแล้วหมู่เฮา ว่าได้ซื้อผู้ใดทั่วเขามาท่านตัวผู้นั้น นั่นละ มุนี ดับกามฉันทะไม่ได้ย่อม ไม่ได้สมาธิ จิตย่อมไม่สงบเพิ่นประกาศไว้แล้ว นี่แหละมุนีมันละผู้ปฏิบัติ ทำ กินหลายนอนหลายก็บำรุงกายก็คือบำรุงกามนั่นเอง บำรุงกามคือบำรุงกิเลส กามก็คือกิเลส นั่นละพากันอดนอนผ่อนอาหาร พากันเอาดีๆนะ เห็นล่มจักเที่ยวว่าล่ะ ได้เยี่ยมชมไหมล่ะ ได้ชมวิมุตติหรือยัง เห็นวิมุตติหรือยัง ดับลมหายใจได้หรือยัง ไม่เห็นทอค่าขอมือนี่ก็ จักไปใส่ ตัวสติตัวจิตบ่อยู่เลย โดนจนขี้ข้านมันจัง มาเบิ่งลมหายใจมันก็ หยาบ เพิ่นนี่เบิ่งติดต่อกันอยู่ ตัวละคิดอ้อมหน้าอ้อมหลัง คิดวนไปวนมา อยู่หัน มันสิได้หยังหัน หยุดคิด เพิ่นให้หยุดคิดเนี่ย อดีตไม่เอาอนาคตไม่เอา ทำให้จิตเป็นหนึ่ง เป็นเอกคตาจิตเอกคตาลม เป็นหนึ่ง แล้วจึงพามันคิด คิดก็คิดเพื่อจะ ดับกิเลส ฆ่ากิเลส กิเลสทั้งหลายมันก็เกิดจาก ขันธ์ห้านี่เอง เข้าใจไหมล่ะ ในกายเนี่ยมันก็มีตาหู จมูกลิ้นกายใจอยู่เนี่ย มันก็ คอยรับอารมณ์เข้ามา รูปภายใน รับรูปเสียงกลิ่นรสผฏฐัพพะเข้ามา มาบอกใจ ใจก็หลงว่าเราเห็นเราได้ยิน เกิดความดียินดียินร้ายขึ้นมาก็เสวยอารมณ์ก็ยินดียินร้ายเกิดขึ้น ความโลภความโกรธก็เกิดขึ้นที่นี่ เพราะหลงว่าเรามีอยู่ในขันธ์ห้า